ความผิดพลาดที่สร้างโศกนาฏกรรม หนุ่มวัย 22 ปีซิ่งหนีตำรวจพุ่งชนบาร์ LGBTQ ทำให้เสียชีวิต 4 รายบาดเจ็บ 13 ราย เหตุการณ์ที่น่าเศร้าของเมืองแทมปารัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เมื่อหนุ่มวัย 22 ปีขับรถด้วยความเร็วสูงหลบหนีตำรวจจนเสียหลักและพุ่งชนเข้าไปในบาร์ Bradley's ซึ่งเป็นสถานบันเทิงยอดนิยมของชุมชน LGBTQ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือผู้เสียชีวิต 4 รายและบาดเจ็บอีก 13 รายตำรวจแทมปาระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวตี 1ของเช้าวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นเริ่มต้นจากการที่หน่วยเฮลิคอปเตอร์ตรวจพบรถยนต์คันหนึ่งขับขี่อย่างประมาทบนทางด่วนเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามสกัดรถคันดังกล่าวกลับ เร่งเครื่องหนีเข้าเมือง เจ้าหน้าที่ทางหลวงฟลอริดาได้พยายามใช้เทคนิคการสกัดรถผู้ต้องหาด้วยการทำให้หมุนหยุดแต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงต้องยุติการไล่ล่าอย่างไรก็ตามคนขับยังคงซิ่งต่อไปจนกระทั่งเสียหลักและพุ่งชนเข้าบริเวณลานกลางแจ้งของบาร์ซึ่งมีผู้คนจำนวนมากกำลังนั่งดื่มและสังสรรค์ความรุนแรงของการชนนั้นทำให้เกิดผู้เสียชีวิตทันที 3 รายและอีก1รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนผู้บาดเจ็บมีตั้งแต่ระดับบาดแผลเล็กน้อยจนถึงอาการวิกฤตโดยในจำนวนนี้มี2รายอาการรุนแรงขณะที่บางรายได้รับการรักษาและกลับบ้านได้แล้ว แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมผู้ชายวัย 22 ปีนี้ถึงต้องขับรถด้วยความเร็วสูงและหลบหนีตำรวจมีอะไรบ้างที่เราไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นายกเทศมนตรีแทมปาได้ออกคำชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุไร้สติที่พรากชีวิตผู้บริสุทธิ์และไม่ใช่การก่อเหตุจงใจหรือมุ่งเป้ากลุ่มใดโดยเฉพาะแต่เป็นอุบัติเหตุจากพฤติกรรมขับขี่ที่ประมาทและอันตรายผู้ต้องหาวัย 22 ปีถูกควบคุมตัวไว้ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุแน่ชัดของการขับรถอย่างประมาทที่นำมาสู่โศกนาฏกรรมครั้งนี้ คำถามที่น่าสนใจคือควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันเหตุการณ์คล้ายคลึงกันในอนาคตหรือไม่กฎหมายและระบบการบังคับใช้มีความเพียงพอหรือไม่มาร่วมอภิปรายในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายกันเถอะ